สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคน ที่เข้ามารับชม วันนี้เราก็จะมาลุยเกม EasternExorcist เกมล่าปีศาจ นักพจน์ปราบปีศาจ หรือนักล่าปีศาจนั่นเอง หรือหมอผี ความจริงผมก็ลองเล่นไปแล้วแหละ เกมก็ค่อนข้าง ยาก พอสมควร เราจะเริ่มใหม่ไปเลยแล้วกัน กด X เพื่อรีเซ็ต เราจะเล่นแบบท้าทาย มันจะยาก แต่ว่า มันก็สนุก มี2ตัวละครเลือกตัวแรกก่อนละกัน ผมใช้จอยเล่นนะ รู้สึกว่าถ้าใช้แป้น มันจะค่อนข้างยาก เวลาเล่นโหมดฮาร์ด เดินซ้ายเดินขวา <coughs> เคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว X มันกระโดด ต้องสลับตำแหน่ง สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคือฟัน นี่ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้ L B L B L B L2 นั่นเอง กด Y สามเหลี่ยม กด B dash O O สไลด์ R1 มันบอกว่า X โจมตีแต่ X ของเราตั้งไว้เป็นสี่เหลี่ยม และ X เป็นกระโดดแทน ดังนั้นจะสับสนตุ่ม โจมตีแล้วก็ค้างโอเค control เหรอ เป็น A ตั้งไว้แบบนี้แหละถูกละ ยังไงนะ สอง อ๋อเข้าใจ 1 2 3 1 2 2 1 2 1 2 3 โอ้ยากเว้ย ท่าเนี่ยยากมาก โอเคเป็นละ คือ1 2 3แล้วก็1 2 3แล้วก็2 3กดไม่ทัน ได้ละ1 2 3คือตียังไงก็ได้ให้มันชาร์จ ชาร์จแล้วก็กดค้าง สำนักปราบปีศาจ คราวนี้ฝึกสอนอะไรอีก แล้วเหรอ ตีไม่ตายด้วย หนึ่งสองแน่ หนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งสองสาม กดผิดอีก หนึ่งสองสาม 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 โอเคได้ละ ต้องนับจังหวะอีกกู คราวนี้อะไรอีก กดค้างไว้ อันนี้ง่ายหน่อย มันต้องตีหนึ่งครั้งด้วยนะ ตีไปตีมาคะแนนขึ้น 2,000 แล้วอ่ะ ไม่ผ่าน คราวนี้ สู้จริง สู้จริง ตายยากมาก กดไม่ทัน โอเค กด ปรับเป็นแบบเกมแล้วกัน โอเค X โจมตี สี่เหลี่ยมกระโดด อัพ skill เหรอ โจมตีต่อเนื่องได้ ชาร์จได้นานขึ้น เอาไหนดีอ่ะ นี่คืออะไร โอ้เอานี้สิ เคาน์เตอร์ Talent คืออะไร Training คืออะไร Training A
师兄，方才巡山，
ติดพี่
我们抓住个可疑的女子。
我们是苍山斩妖人，此处荒山野岭，妖。
我叫小玉。
既是如此，
น่าจะมีคนทำเนื้อเรื่องไว้แล้วนะ
荒山野岭，
สรุปเนื้อเรื่องเกมเนี่ย
我一弱女子。
满口
ก็ลองไปหาดูได้
我等你能安然来。
原来是只虎妖孽，受死！
且慢，我看他道行尚浅，
师兄，
萧王残暴。
万物皆有灵。
师兄不可。
之前的情报，这次就放了你。修行不易。
多谢。
入了算ชื่อพระเอกเหรอ
我等此行已有数日，还没有找发现萧王，不要轻举妄动。
ลู่หยวนซาน
一个是是。
อ่านออกเสียงยากจังโอ้มีแผนที่ให้ดูด้วยโอเคสามารถ teleport ได้กดหลบปุ๊บเราก็จะไหนลองเจ๋งสมแล้วที่อัพมาอัพมานี่มันดีจริงๆท่าหลบแล้วก็เคาน์เตอร์ใช่ไหมกด B แล้วก็ตีแล้วก็ค้างโอเคกด B ตีแล้วก็ค้างก็มันตีครั้งเดียวตายแล้วทำไงล่ะนั่นน่ะสิตีครั้งเดียวตาย เฮ้ยแปลว่ามันต้องมีเศษ ไม่ได้โดดหาดูด้วย มันต้องมีเศษอะไรให้เก็บมั่งแหละ โอเค กระโดดกระโดด อย่างนี้ หนึ่งสอง ต้องฝึกไว้ ได้ใช้กับบอสแน่ โอเค อัพเวล เอามีซื้อยา โดยใช้วิญญาณ200ในการซื้อยาแล้วก็ teleport ตอนนี้เราต้อง เพิ่มระยะเหรอ stamina 30 point เล่นสายเคาน์เตอร์น่าจะง่ายกว่า อันนี้ full energy อัพ full energy ไว้ก่อน กดสามเหลี่ยมเพื่อฮิวโอเค เอ็กตุ่มสี่เหลี่ยมกระโดด X ฟัน แดดเด็กแก่
猎人惊破。
ปีศาจวันนอนปีศาจลิง ปีศาจลิงบอสตัวแรก ขอดูก่อนว่ามันทำอะไรได้มั่ง pattern โอเค กระโดดหลบได้ pattern มีหนึ่ง อะไร พอชาร์จค้างลบหนึ่งลบสองโอเคลบหนึ่งลบสอง ไม่น่ายาก มีต่อยด้วยโอเคลบหนึ่งลบสองมีต่อย ทุบบ่อยมาก น่าจะเป็นเพราะโหมดยาก อันนี้น่าจะกันไม่ได้ปะ นี่คือ โอ้ถ้าเราไม่ตีมัน โอเค จิวแตก ตีทีเดียวครึ่งหลอดเลยเหรอ ไอ้ท่านี้มันคือท่าอะไร L1 ไอ้ป้องกันเนี่ยพอรู้ ท่านี้กันไม่ได้ท่าชาร์จสีแดง ไม่ทัน จะลองกดดูอ่ะ เอาสิอยากลองกดดู โดนทีเดียวครึ่งหลอด โอ้เคาน์เตอร์นี่เอง L1 คือเคาน์เตอร์โอเค บอสก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่า อ๋อ เกือบตาย เอามันกระโดดได้ต่อเนื่องเหรอเพิ่งรู้ โดดไปเลยฉันจะเคาน์เตอร์แกเอง เล่นสายเคาน์เตอร์นี่น่าจะ work นะเกมเนี่ย เรียบร้อยจบไปบอสตัวแรก
师弟，师弟，师弟，怀州，怀州何在？
ติด น้องโดนเผาเรียบ ว่าจะฝึกเคาน์เตอร์ เจ๋ง นี่คืออะไร อันนี้ใช่ปะที่เราเลือกมาเคาน์เตอร์ ไม่ใช่ ใช้720เลยเหรอ เก็บไว้ก่อนไปอัพอย่างอื่นก่อน เอาให้จบ part แรกก่อน นี่ไง เศษอันนี้ไง เศษ up skill ต้องสังเกต แปลว่ามันต้องมี แต่เราไม่สังเกตดู กลางอากาศ อ๋อ มันสามารถกดอย่างนี้ได้ด้วย เพิ่งรู้ เอากดผิด ตีมาอีกทีดิ โอเค แครี่ได้ด้วย โอเค ไหน โอ้ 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 ติดน้องอีกคนหนึ่ง
怀州，怀州，大师兄，你伤得很重。陆云川带着伤重的小师弟，踉踉跄跄地回到苍山。二人将此行的遭遇向掌
苍山。
สำนักปราบปีศาจ
门做了汇报。小师弟讲述了当天遇袭的经过。当日，放走的狐妖向萧王报信，萧王趁三人不备，带领一众小妖发动了伏击。
เพราะตัวใหญ่น่าจะเป็นลิงบาบูน ปีศาจลิง
三人乱战中被打散，小师弟带伤奋力反抗，奄奄一息，
การปล่อยจิ้งจอกไปเป็นข้อผิดพลาด
直到大师兄回来接应。
掌门迁怒于陆云川放走狐妖，导致师弟们遭遇灭顶之灾，将其逐出师门。陆云川懊悔不已，带着深深的愧疚和自责，
โดนขับไล่ออกจากสำนัก กระดูกขี้เถ้า
将两位师弟的遗骨送归故里。
สำหรับขี้เถ้าของ ศิษย์น้องทั้งสอง พากลับบ้านเกิด ก็ จบไปละสำหรับ part แรก แล้วนี่คืออะไร มันให้ทำอะไรเนี่ย ให้หลบให้ครบ หลบให้ครบได้แหละ ก็เป็น challenge แล้วทำไมมันเข้า challenge ล่ะ นั่นน่ะสิทำไมเข้า challenge อ๋อมันก็อันนี้อันเดิมนี่ จำได้เลยเนี่ย ก็จบไปแล้วสำหรับ part แรก เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายจ้า